สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ True Digital Park West ศูนย์รวมเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน วันนี้ขออาสาพาเพื่อนๆมาเดินงาน Tech ConNEXT Job Fair สองพันยี่สิบสาม DesigningYourLife ดีไซน์อนาคตด้วยตัวคุณ แอบกระซิบว่ามีบูธสมัครงานกว่า เจ็ดสิบ บูธกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในงานจะมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามมาเลย เห็นว่ามีตำแหน่งงานให้เลือกมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตำแหน่งจากบริษัทสายเทคชั้นนำ แถมยังมีspeaker ชื่อดังมาร่วมแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานอีกด้วย นอกจากบริษัทสายเทคดิจิทัลที่น่าสนใจมากมาย นี่เลยค่ะ ที่บูธของ True Digital Park เรามี Career Hub ที่มีคอร์ส Upskill มากมาย ให้คุณพร้อมสู่อาชีพแห่งอนาคต และยังมีเปิดรับตำแหน่งงานอีกด้วยค่ะ นอกจากจะมีโอกาสสมัครงานกันแล้ว ยังได้มาฟัง speaker ชื่อดังที่เขาแชร์ประสบการณ์การทำงานให้เราได้ฟังกันแบบจุกๆ ไหนๆมาทั้งทีไป upskill เรซูเม่กันสักหน่อย กระซิบบอกเลยว่าเขามีให้ปรึกษาฟรีตลอด สาม วันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพื่อนๆที่ได้มีโอกาสมาเดินงานในครั้งนี้ หวังว่าจะได้ทำงานที่ชอบกับองค์กรที่ใช่กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในปีหน้ากับงาน Tech ConNEXT Job Fair สองพันยี่สิบสี่ ในปีถัดไปค่ะ